สวัสดีครับดอกเข็ม
สวัสดีครับ ตอนนี้ทุกท่านอยู่กับดอกเข็มครับ
ครับ
วันนี้เราได้อะไรกินครับ อากาศเย็น
อากาศเย็นๆวันนี้เราก็จะมีส้มตำนะคะ ต้มจืดฮ้อนๆเนาะพี่น้องเนาะ ต้มจืด ไข่
ข้าลูกเคย
ไข่ลูกเขยเฮ็ดเองได้เนี่ย ทำเอง แล้วช่วงนี้เป็นช่วงที่ ไดเอทไหมลดอาหารไหมก็จะเป็นแบบว่า
ๆ <laughs> อืม ส้มตำอากาศเย็นๆครับ หนาวๆ <laughs> อืม
แบบ
โอ้ยหนาวเนาะพี่น้องเนาะ ครบรอบ1 ปีของดอกเข็มครับกับดอกทองค่ะนะคะที่มาอยู่บ้านน้ำกันเนาะพี่น้อง
โอ้ยหิวอ่ะ
ส้มตำข้างบ้านครับ
ตำบักหุ่งยั่ว
อืม เอา คำนะ
ๆมีกินนะคำนะ
<laughs>
รสชาตินี้มันแซ่บอีหลีพี่น้อง
053 053เอาเลย
ขายลอตเตอรี่นะพี่น้อง
เออนี่ 053มาเลยหนูก็ซื้อ53อ่ะ
ก็รถ3 คันนะมึงจะเอาป้ายไหนก็เอา
เออจะเอาอะไรก็เอาเออ
ขายลอตเตอรี่ความครับอื
เอาของเอ
ม
เออของเอ53ของเอก็53
125แล้วกันนะ
125 625 125
มันเป็นรสชาติแบบเมืองเลยเนี่ย แบบนี้เลยเผ็ดเผ็ด
สองเก้า
เข้ากันได้ดีตัวอะไรอ่ะ
ถ้าฉันเป็นคนขายลอตเตอรี่นะฉันไม่เก็บนะ
แซ่บบ่
เทินป้ายหน้าเลย
พี่น้อง มาเด้อตำส้มมันนี่
เอ้าเอก125ไปไหนวะ
งาบ
125เป็นหวยดังค่ะ
หวยดังอีกแล้วครับท่าน
25
เฮ้ย
ทะเบียนรถนายกไปเที่ยวน้ำท่วม
24นี่ไง
เอาเสียคนนะไม่ไหวแล้ว
362 215จะออกเบิ้ลเหรอ หวยออกวันไหน มันเบิ่มเหรอ วันจันทร์
หนาวอีหลีพี่น้อง ตอนนี้
กินกับบักทั่วผู้แซ่บ
72เหรอ เอากลับบ้านเอาแผงเดียวเลิกเลิก รำคาญอ่ะ 41215เลขอะไรดีวะเนี่ย เก้ากี่ใบ เก้าเจ็ดเก้าเจ็ดใบ
โอ้โหล่มมา โอ้ หนาวแห โอ้ย
เสียมีจะกินตับ
อากาศหนาวๆ
อ่าป่า
ก็ต้องกินกับต้มจืด
ล่มไหม
โอ้ยอย่างนี้ก็จะไปเที่ยวเหนือได้เหรอล่ะโอ้ยไปไม่ได้นะหนูอะ
แต่ชอบนะ
หกแปด
เมื่อคืนเพื่อนหนูไปที่ภูทับเบิกได้นั่งรถกลับมา
หนาว
ได้ขับรถลงมาตอน
สองหกสี่ห้าหกแปด
ทุ่มหนึ่ง
หนาวเหรอ
หนาวเพราะว่าที่โรงแรมมันเป็นช่วง
ตลก
high season แล้วมัน
โอ้
แบบนี้พี่น้อย
หนาว
เฮงเฮงรวย
ถ้าดูอย่างนี้นะน่าจะนั่ง
เออพี่น้องปองไปเนี่ยมันหนาว
หาย่างนั่งย่างกินกัน
มาเถอะพี่น้องมันหนาว
คุณดูรางวัลนะครับ
รวย
โอ้เผ็ดเลยว่ะ
อ่ะ
กินไปกินมาเผ็ดเลยว่ะ
เฮงๆรวยๆ
มาเลข
เลือกตั้งนานได้สองใบ
สองใบ เล่นเลขอะไรไม่รู้
แต่ไม่เคยซื้อหวยรถตัวเองเลยเพราะซึ่งออกรถบ้านทั้งรถตัวเองบ่อยมาก
มันเป็นคนที่ ไม่เคยเล่นเลย คนอื่นเล่น
อืมพี่เขียวกับพี่วันไม่เคยซื้อหวย
ก็คนไม่มีดวงอ่ะ
แล้วก็ออก แล้วก็ออกบ้านตัวเองตลอด
แกไม่เล่นการพนัน พี่วันไม่เล่นการพนัน
ฉันไม่เคยเล่น
พี่น้องโคกพี่น้องอันนี้โคกพี่สอง
ไอ้น้ำแข็งเจ้าไปใส่
คนไม่เดินไปดิ
อย่างดีเลย
เดินไป
เอ้าบริหวดไม่มีเลยนะ
<laughs>
เวน
มีช้างมากินด้วยค่ะช้างตัวหนึ่งตัว
ลดหุ่น ลดหุ่นลดหุ่น
ช้างอาจจะสวย
ลดหุ่น
ช้างอาจจะสวยขนาดนี้
เมนูลดหุ่นนี้ เจ๊ปางลดหุ่นเหรอคะมะละกอ
อืม
แซ่บอีรี
หนาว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 
โอ้
เป็นเหตุการณ์หนาวกันเลยนะ
ฮะกินหมดแล้วเหรอ
พี่ที่เลี้ยวไม่มีด้วยเหรอ
หมายถึงอีข่าวด้วยมะปาง
บ้ายังหัวไรก็ได้
เยอะไหม
ก็เราคนให้มันกิน
เพชร
เผ็ดมากเผ็ดมากเผ็ดมาก
น้ำมันอยู่ตรงนี้แหละเห็นไหมมันจะ
มันเห็นมูมัน
น้ำก็ตักให้น่ะใส่ถังไว้น่ะ
ฮูบอ มันเห็นมูมัน
ไปกินน้ำไป
กินมะเขือกิน
มึงนะ
ไปละไปละ
มะเขือเทศไหม
ไปละ
กินบ่เป็น
ฉันเติมน้ำให้ทุก
เอาใส่หลายแต่สัน
บะเขียตัวแซ่บไหม
แล้วตอนเช้า
อีหลีเนี่ย
แซ่บเลยบะเขียเทศ
แล้วก็ไปทำงาน
โอ้ย ว้าว
มันบ่ข้าวเลย
ตอนเย็นไม่มีน้ำให้มันกินนะมันคว่ำกระถางบัวเลยดิ ตอนเช้าต้องให้มันก่อนไปทำงาน
แซ่บไหม
ครับ
ไม่งั้นมันคว่ำเหมือนวันนั้นวันนั้นไม่ได้ให้น้ำมัน
ตอนเด็กหน่อยเนาะ เฮือกอันพอกับแม่ตัวกินซื่อๆนะอันใส่น้ำปลาซื่อๆก็แซ่บแฮะวะ
ฉันเทน้ำออก มันเป็นน้ำเสีย ฉันเทให้เมื่อวาน
อร่อยมากค่ะ
อ๋อแสบท้องแล้วว่ะ
เดี๋ยวเบคอนเผ็ด
สิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือส้มตำของบ้านหลังนี้นะ
มันจะตายไหมเนี่ยน้องตายใช่ไหม
ตายแต่ว่ามันจะกลับมาอีก เขาไม่ให้
เกิดมาอีกเกิดมาอีกรอบ
เขาไม่ให้มันตายไง
เกิดมาใหม่อีก
ไม่ได้เกิดใหม่กลับมาร่างไอ้นี่แหละ
โอ้โห
บนเรื่องหนัง
โอ้เรื่องโอ้
ช่องวัน31ชอบทำให้พระเอกนางเอกตายเด้
เนี่ยไอ้นั่น หลอกลวง
<laughs> นี่เหลียพี่น้อง
ว่าจริง น้ำมันเป็นยังไงไม่รู้มันจะตายบอลใบเหี่ยว
เอ้า
หยิกหมด น้ำ
หน้าตามันทำไมหลอยทำกับข้าวแซ่บอยู่เนี่ย
น้องเมื่อคืนดูปะล่ะ น้องเมื่อคืนดูช่องสามป่ะ
ดูโอ้ยฟินมากเลยอ่ะ เขาได้กันแล้วได้กันแล้ว
เมื่อคืนวันพุธหน้าไงพ่อกับแม่เจอพอดี
เพชรพี่น้องกินน้ำหมดเด้อ
เออเผ็ดเราเผ็ดเดี๋ยวพ่อเผ็ด
อ๋อไอ้หลุยไอ้
เอาเจ้าเขาบ่ใส่น้ำแข็งใส่โคกเลย
หลุยมันเป็นอะไรอะ
ฮะ
รถล้มรถคว่ำเหรอ
รถชน
รถชนเป็นเอามา
ว้าย
พาดเลย
เอาเอ้ยยืมน้ำแข็งไปเจ้าแก้วเจ้าพร้อมใส่บ่นะแก้วโคกเจ้าอ่ะ
สงสารมันเนาะ
เอาอีกจะข้ามก่อนจบคลิป
อีกจะคำก่อนนะ
อ๋ออีกละคำ
ปิดคลิปนะปิดคลิปไหม
แล้วนางเอกเลิกแล้วเหรอ
ปิดคลิปให้นะ
ฮะ
นางเอกเลิกละ
อย่าแล้ว
เหรอ
อ่า อย่าลืมนะคะติดตามนะคะอัน
มันก็ยกให้น้องมันแล้วไง ยกให้อีนิ่ม
ดอกเข็มครับเด้อครับเด้อ อย่าลืมสับตะไคร้นะคะติดตามกันเด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้อาหารกินแซ่บตับบักฮวงบ้านเฮาเอียงอาหารบ้านๆน่ะล่ะพี่น้อง
อ้าวว่าไปนาน
อ่ะ มาอาหารบ้านๆเฮาหนึ่งสองสามตับบักฮวงเผ็ดๆเนาะพี่น้องเนาะ
หนึ่งสอง
รสชาตินี่เลยพี่น้องบ้านเฮาอีเด้อ ฝากติดตามน้ำด้วยค่ะสวัสดีค่ะ